ก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว ไอเอฟบีบีโปร Certified ก็จะมีชื่อเพิธร์เนี่ยอยู่ในสมาคม ไอเอฟบีบีโปร เรียบร้อยด้วย
ครับหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นโปรแล้วนี่
The wind is blowing through her hair.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NEROPERT Channel นะครับผม วันนี้เนี่ยเพิธร์ก็จะมารับเกียรติบัตร IFBB Pro Trainer นะครับที่เราเนี่ยเรียนตั้งแต่ช่วงโควิด เป็นเกียรติบัตรที่ส่งมาจากอเมริกาเลยเนี่ยเราก็มารับที่นี่ก็คือ Boost Fitness นั่นเอง Boost Fitness เนี่ยไม่ได้มีแค่ fitness อย่างเดียวนะครับ มีไม่ว่าจะเป็นต่อยมวยนะครับ Boost Boxing หรือว่าจะเป็น Booster'sbar นอกจากนี้เนี่ยยังมี Boost car care ด้วยนะครับล้างรถครบวงจรเลยทีเดียวนะครับที่นี่เดี๋ยวยังไงขึ้นไปดูข้างบนกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปนั่งรอกันนะครับไปตามกันไปครับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้มาก่อนเวลานานมากนะครับ แต่ไม่มีคนเลยนี่รับเกียรติบัตรจริงป่าวะเนี่ยแต่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าอาจจะมีก็ได้เดี๋ยวไปดูข้างบนก่อนดีกว่าไป
นั่งรอ
นอนรอ ง่วง
ไม่มีคนเลย
ปกติเพิธร์ก็จะ fitness ที่เนี่ยแหละครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มา fitness เรามารับเกียรติบัตร
แล้วจริงๆมีคนเรียนกี่คนเนี่ย
ก็เรียนเอ่อเยอะอยู่นะจริงๆพี่ตี๋เปิดมาสี่ห้ารอบแล้วมั้งก็รอบหนึ่งประมาณสิบกว่าคนนะครับก็เพิธร์เนี่ยเป็นรอบที่สองคนเรียนก็สิบกว่าคนก็น่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบคนละแต่ว่าเรียนเสร็จก็ต้องสอบอีกทีหนึ่งนะว่าจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านด้วยนะครับ
เพิร์นรอบเดียวผ่านแล้ว
รอบเดียวผ่านเลยฉันมันระดับเทพอยู่แล้ว
Nope.
ฉันมันเก่งอยู่แล้ว
พี่ตีจอดรถตรงไหน
จอดรถตรงคนพิการไม่เขาเป็นเจ้าของยิมเขาจอดตรงไหนก็ได้
นี่เขามาแล้วก็มาแล้ว พาม ตัวยังใหญ่ เขาหิ้วกระเป๋าเหมือนเธอเลยวะ
เออเดินเข้ามาข้างๆรถฉันด้วย
Yeah. Yeah. She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get lucky, spending too much money. She says she wants my necklace, put her on the guest list. Hope I don't regret this, hope I don't regret this. I'm feeling hella reckless, cashing all my checks rich. Hickeys on my neck shit, she's on the offensive. I do not know my set list, still I'm gonna get it.
ครับ
Yeah, I have a death wish, live until I'm breathless.
เอ้าไม่กลับอ่ะ
I'ma stay progressive, she gon' stay obsessive. Life is so expensive, do everything excessive. I think my brain's defective, yeah. Can't think when she's aggressive, yeah.
She snuck into my section, yeah. You think I'd learn my lesson, yeah. And we ain't getting no sleep. These girls don't even know me. Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me, yeah.
วันนี้ขอบคุณมากนะ ครับผมขอบคุณทุกคน
And we ain't getting no sleep.
ครับวันนี้ขยับออกกำลังกายเชิญได้เลย
These girls don't even know me.
ครับ
Like Drake, I'm getting trophies. You want it, girl, then show me. Cause we ain't getting no sleep, yeah. No, we ain't getting no sleep, yeah.
เป็นไงมั่ง
ก็ตอนนี้นะครับได้มาแล้วนะครับเกียรติบัตรคอร์ส ไอ เอฟ บี บี Pro Certified Personal Trainer นะครับก็คือเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับการที่เราเนี่ยเรียนรู้สู่การเป็นเทรนเนอร์ระดับโปรแบบที่แท้จริงเลย หลายคนอาจสงสัยว่า IFBB Pro คืออะไรนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสหพันธ์สมาคมเพาะกายของอเมริกา ถ้าเปรียบเป็นบาสเกตบอลเนี่ยก็คือเหมือน เอ็น บี เอ เลยนะครับ ก็ใครที่เล่นเวทเล่นเพาะกายเนี่ยต้องรู้จัก ไอ เอฟ บี บี Pro วันนี้เนี่ยเพิร์ก็มาเรียนนะครับ สอนโดยพี่ตี๋ตี๋ที่ได้ขอหลักสูตรจากอเมริกามานะครับ มาเรียนสอนแล้วก็สอบนะครับ แล้วก็ได้ใบนี้มาภูมิใจมากๆนะครับผม ก็ในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันน่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนแล้วที่ได้มีโอกาสเรียนคอร์สนี้นะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่สงสัยว่าคอร์สนี้เนี่ยเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรสอนอะไรบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเพิร์อาจจะมาทำเอ่อบอกนะครับว่าในคอร์สเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นโปรแล้วนะครับ นี่โอเค ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เรารับเกียรติบัตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทานอาหารที่ Booster'sbar มีโซนร้านอาหารด้วยใน fitness นะครับ ก็อยู่ข้างล่างเลยเป็นอาหารคลีนนะครับอันนี้แล้วก็อันนี้เป็นเมนูโปรดของทางร้าน ซึ่งเพิร์ชอบกินมากนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยเขาจะมีที่นั่งโซนอาหาร แล้วก็เราสามารถสั่งได้เลยนะครับ ว่าอยากทานอะไรนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเพิร์ก็สั่งแบบ customize เป็นพิเศษเลยว่าเป็นอาหารคลีนนะครับ ก็เอาเนื้อคลีนเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่คลีนแต่อร่อยนะครับผมก็อยากกินนะครับผมนานๆที จริงๆจะมีดนตรีสดด้วยนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดนั่งทานนะครับหลังจากรับเกียรติบัตรนะครับเดี๋ยวขอทานก่อน
เห็นเขาบอกจะมีโอมากาเสะ
ใช่ก็คือตอนนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยกำลังทำโอมากาเสะอยู่ด้วยนะครับ ใครที่ชอบโอมากาเสะต้องอย่าพลาดไม่ไหวแล้วหิวขอกินก่อน นี่เราเริ่มจากอาหารคลีนก่อนกะเพราเนื้อคลีนนะครับ ก็คือใครที่เล่นเวทเสร็จเนี่ยลงมากินได้เลยนะครับ เติมพลังงานทันที ทุกอย่างเนี่ยเราสั่งเขาได้หมดเลยจะเอาคลีนแค่ไหนข้าวกี่กรัมเนื้อเท่าไหร่เนี่ยสั่งได้หมดเลยนะครับปรุงแบบคลีนก็สั่งได้นะครับอืม very good นี่นะโช ชิมหน่อย อืม โอ้ย กินร้อนๆยิ่งอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก ที่นี่คือ คลีนและอร่อยด้วยนะครับจริงๆการทำอาหารคลีนเนี่ยบางคนคิดว่าไม่อร่อยนะครับแต่ที่นี่เนี่ยคลีนแล้วก็อร่อย ต้องลองมากินดู ราคาไม่แพง โอเคนะครับตอนนี้ก็กินอิ่มเรียบร้อยนะครับอร่อยมากสังเกตว่าอร่อยแค่ไหนเพราะว่า เกลี้ยงเลยนะครับเมนูแนะนำของร้านเนี่ยนะครับก็เพิ่นแนะนำแล้วกันเป็นเมนูที่เพิ่นแนะนำนะครับมาแล้วต้องกินก็คือบูธนาโช โนริซีฟู้ดก็อร่อยแล้วก็ เอ่อเพนเน่นะครับเพนเน่ผงกะหรี่ครีมกุ้งนะครับก็อร่อยแนะนำมานะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเราก็อิ่มแล้วนะครับเราก็กำลังจะกลับขอตัวนะครับไปเอารถก่อนนะครับซึ่งที่เนี่ยก็มีบริการล้างรถด้วยนะครับแต่ไม่ฟรีนะแต่มีที่ล้างรถให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเอารถกัน ไปครับ ตอนนี้นะครับเพิร์ทก็กำลังจะไปเอารถนะครับต้องบอกเลยว่าทั้งวันวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะก็คือเรามาเกียรติบัตรนะครับแล้วก็มาทานข้าวที่ Booster'sbar นะครับแล้วก็ไปรับรถนะครับซึ่งที่นี่มีที่ล้างรถนะครับเรียกว่า Boost Car Care อ่านะครับ Boost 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 หมดเลยนะครับที่เนี่ยครบวงจรมากไม่ว่าจะเป็น Boost Fitness Booster'sbar หรือว่า Boost Car Care นะครับทั้งวันของเพิร์ทเนี่ยก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเพิร์ทด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงขอไปรถก่อนครับเจอกันครับ ก็หลังจากนี้เนี่ยเพิร์ทก็จะเอาเนื้อหาที่ไปเรียนจาก ไอ เอฟ บี บี Pro ในหลักสูตรของ ไอ เอฟ บี บี Pro Certified เนี่ยนะครับไปปรับใช้นะครับกับลูกเทรนไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับก็คิดว่านะครับทุกคนเนี่ยหลังจากที่ได้เนื้อหาความรู้นี้ไปเนี่ยก็จะได้อัปเกรดหุ่นไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆไปพร้อมๆกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามกันครับว่าความรู้ใหม่เป็นยังไงนะครับจากในคอร์สนี้นะครับบอกเลยว่าพีคแน่นอนในเพจ expert underscore ideal body นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแปะเพจไว้ให้นะครับ
Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run.